เหมือนไปละโอ้
มาดูของดีมั่งศิษย์พ่อเสือ
พี่ก็แรงมากพี่ไม่เป็นไร
อันนี้เป็นเจ้ารถปั่นนาเพื่อนครับ
คนเราเรามีครั้งแรกครั้งที่สองและครั้งที่สามค่ะ
แต่อันนี้ไม่มีใบดันนี่คันมีใบดันจอดอยู่นี่ฮะ
พี่พี่เข้าเข้ามาเร็วแฟนเข้าไปแล้วหนึ่งนะคะรับของรางวัลไปเลยค่ะให้เบิ้ลไปเลยให้เบิ้ลไปเลยโอเคขอบคุณค่ะ พี่ชายค่ะพี่ชวนแฟนมาด้วยก็ได้นะแวะมาร่วมสนุกด้วยกันกับเรานะคะใครอยากร่วมสนุกนะคะอ่าเข้ามาเล่นเกมด้วยกันได้นะคะสำหรับพี่สาวมาได้นะคะด้านในมาหน่อยนึงนะมามาเร็วค่ะพี่นั่นแหละโอเคเรียนเชิญกันเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์เนี่ยพี่สาวขาด้านนี้เลยค่ะทุบแบบพี่ผู้หญิงเมื่อกี้นี้เลยทุบแบบพี่ผู้หญิงพี่มายืนตำแหน่งนี้ก็ได้ค่ะโอเคทุบแบบนี้เลยนะให้น้องลงตะกร้าแรงๆเลยนะพี่นะ
อ๋อนี่เป็นตัวเดินของเจ้าแมงป่องเพื่อนนะ เป็นตัวเดินสิบสองนะ ศิษย์พ่อเสือ สวยฮะนี่ฮะนี่เป็นมีเจ้าใบดันนี่ฮะ ส่วนคันนี้จะมีใบดันนะเพื่อนนะ
โอเค ครั้งที่หนึ่งผ่านไป ครั้งที่สอง เอ้ยพี่เอาแหละรอบสองไม่ลงรอบสามลงแน่ลงโอเค อ่ะพี่ทีมงานรับของที่ระลึกเลยค่ะพี่สาวเล่น เฟซบุ๊ก ไหมคะไม่ได้เล่นใช่ไหมคะปกติจะบอกว่าถ้าเล่นเฟซบุ๊กนะคะสามารถสแกนนะคะกดไลค์นะคะเราก็
อันนี้จะมีคานดันนะเพื่อนฮะจะต่อ คานดันออกมาเนี่ยใบมีด ใบมีดนี่จะปรับได้นะเพื่อนฮะ
นะคะติดตามนะคะกับสายพานมิตซูบ้าได้เลยค่ะบอกเลยใครอยากร่วมสนุกคุณพี่เสื้อเขียวแอบมองอยู่นะจ๊ะ <laughs> ขยับเข้ามาด้านในพี่มาเล่นเกมด้วยกันได้นะคะไปไหม